สวย โอ้ยโดดตุ้มเลย
อีก600 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ครับสวัสดีครับคลิปนี้พบกับผมนะครับปายิป Fishing Thailand ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหานะครับ อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับก็เป็นครั้งแรกครับกับการมาเยือนที่นี่ ที่นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำแบบขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดเล็ก มารอลุ้นกันครับสำหรับงานหน้าดินนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นทำอุปกรณ์ก่อนครับ ก่อนอื่นนี่ครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้เนี่ยสำหรับหมายที่เรายังไม่ค่อยรู้นะครับ ว่าปลาประเภทอะไรที่จะกินนะครับ ก็ผมใช้ตัวเบ็ดเล็กๆก่อนเริ่มต้นด้วยชินุนะครับของปลายิ้มเบอร์1นะครับตัวนี้ ชินุตูดแบนเบอร์1ลองเบอร์1ก่อนครับ ถ้าปลามันใหญ่ปลาใหญ่มันกินแล้วมันกินถี่ขึ้นเนี่ยเราค่อยขยับไซส์นะครับ สองขอนะครับตะกร้อตายใช้เป็นตะกร้อตายสองขอ ขอบนเกี่ยวเม็ดโฟมครับขอล่างนี่เลยครับ เดี๋ยวไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ ก่อนอื่นเราแกะออกมาเลย วิธีเกี่ยว ข้างในมันจะถูกบีบอัดซีลสุญญากาศนะครับเก็บรักษาเพื่อการเก็บรักษาที่ยาวนาน แกะออกมาเนี่ย มันก็จะถูกบีบอัดมันก็จะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ นี่ แบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะยาวประมาณคืบหนึ่ง ทีนี้เราจะตัดประมาณ ข้อนิ้ว ประมาณข้อนิ้วสำหรับเบอร์หนึ่งนะครับ วิธีเกี่ยวก็นี่เลย เกี่ยวหัวก่อนครับ เกี่ยวหัวสับไปสับมาแบบนี้ จังหวะสุดท้ายให้ทะลุเงี้ยงไปเลยครับนี่แบบนี้ แล้วก็ดันมาชนเงี้ยงนิดนึงแล้วก็บีบ แค่นี้ครับสำหรับ การเกี่ยวตัวเบ็ดนะครับ แบบนี้ครับ มาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาหมาแต้มแรกของเรานี่ ลุ้นกันหน่อย แต่นี่มีตอ เฮ้ยปลาอะไร มีก็ตอเลย มีตัวกระโดดจับไหม สีขาวๆ โอ้โห น้องนวลน้องนวล นวลครับน้องนวล กับขาว โอ้โหปลาหมานแต้มแรกของเรา เป็นน้องนวลครับ โอ้โหไซส์สวย รับแขกได้ดีเลยเนี่ย เดี๋ยว เป็นหน้าเป็นตาเหลือเกินนะแต้มแรกนี่นะ โอ้โหมันติดฝั่งอะไรตรงนี้ มาหันหน้าจะอยู่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว สองครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใกล้มาพร้อมค่อยๆไหลมา โอ้ โอ้ย อยู่มาใต้นี้แล้ว โอ้โหยี่สกครับ แดงโล่เลย นี่ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ เรียบร้อยครับ เหยียบไปอีกหนึ่งแต้ม สวยงาม โอเค นี่ครับสำหรับผลงานแต้มสองของเรามาแล้ว อยู่ที่ปากครับ ตัวนี้ครับโอ้ ไส้ไก่หมักปลายิ้มทำงานได้ดี ยี่สกที่นี่ก็ชอบเลยครับ ยี่สกยิ่งนวลจันทร์นี่ยิ่งชอบครับไส้ไก่หมักปลายิ้ม เห็นไหม ชมครับ โอ้โหนี่ เป็นงานยี่สกครับ ครับสำหรับการปั้นเหยื่อนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นรำบ่มนิลจ๋านวลจ๋าครับ วิธีปั้นก็หยิบขึ้นมาครับ แล้วก็ บีบแบบนี้ครับเหยื่อของผมจะเป็นลักษณะแบบปั้นนิ่มนะครับ แล้วก็ปั้นทั่วไปแบบนี้บีบบีบบีบอย่างเงี้ย จากนั้นนะครับก่อนตีเหยื่อ ตัวนี้ นี่เราก็เอา เม็ดโฟมแปะลงไปกันเวลากระแทกน้ำมันจะได้ไม่หลุดนะครับ ไส้ไก่ก็แปะลงไปกันเวลาขว้างมันจะได้ไม่ปลิวพันกันด้วยนะครับ แค่นี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับ การปั้นเหยื่อนะครับ โอ้โหบานขึ้น นี่ครับโอ้โหแรงแรง ดูกันดูกันก่อน งัดกันให้พังไปข้างหนึ่งกับเบ็ด ชินุไปยิ้มเบอร์หนึ่งครับนั่นเลย เอาตามมันเข้ามา โอ้โห มาเข้ามา โอ้โหนอนทั้งวัน น่าจะตก ไม่ยอมครับ แรกดีเหมือนกัน ที่นี่ โอ้ตื้นแล้วนะ ยอมแล้ว ดู สังเกตดูที่ปากครับไหน ไส้ไก่ปลายิ้มทำงานได้ดีครับสำหรับหมายนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โห ตัวนี้หนาหน่อย มาดูกันแต้มนี้ ปลาที่นี่นี่ครับ ชอบกินไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ ดู สังเกตดูที่ปากครับ โอ้โห นี่ขอล่าง ไส้ไก่หมักปลายิ้ม โอ้โห แน่นอนจริงๆ สวยงามนะ ว้าว ยี่สกแห่งอ่างไม่เหงา ไม่เหา อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ นี่ครับ โอ้โห ยิ้มจ๋านวดจ๋าทำงานแล้วครับ นี่ครับ ดูมุมนี้ สวยงามนะ โอเค กดสวย โอ้โหโดดตุ้มเลย สวยจริงๆว้าวุ่นเลยนี่
เออ
ว้าวุ่นเลย
อ่างที่ไหนเปิดเท่า
แต่
แล้วจะมีแม่คำหมิ่นเปิดวันที่1นี่ไม่ใช่กะ
เพราะว่าเขา มื้อนอนเนาะเขาจะได้ไปซ่อนนอนนักอื่นกันเลยอ่ะ
อ่างนี่มันน้อยครับ
เขามีก็กระตอมเขามี
เขาจะให้อย่าลงแห่ลงจับมัน
เจ็ดตัวเจ็ดตัวนี่ก็ดึงยี่สุก ดึงทำไม เพราะว่า เยอะแยะ ของเขาเนี่ยปิ้ง
เนี่ย
พวกนี้ก็กิน
ปลาเยอะแยะ
ใช้แต่มันใช้ดู
โอ้โห
อืมอืม
เรียบร้อยครับ
อืมอืม
หลุดพอดีเลย วาง ตัวนี้ก็ได้เวลามื้อเที่ยงครับงานนี้มีลาบแน่นอนนะครับ นี่ รอตั้งนานพอกินข้าวปุ๊บนี่มาเลยครับ เริ่มมีอาการหย่อนเลย นี่ครับ ปลานิลที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับทำงานได้ดี ว้าว นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับน้องนิน ปลานิลที่นี่ถือว่าอ้วนใช้ได้นะครับ น้องนิลที่นี่ อ้วนเลย สวยเหมือนกันครับ นี่ครับสำหรับทริปนี้ครับ พอได้ครับ ครับสำหรับการมาเยือนอ่างแม่ขี้เหานะครับอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับทริปนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับกับการมาเยือนครั้งแรกนะครับ ก็ไว้มีโอกาสนะครับเราจะกลับมาเยือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่นี่ สำหรับน้าๆท่านไหนที่สนใจหาซื้อเหยื่อและอุปกรณ์ตกปลานะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ